สวัสดีชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างชาวราศีมีนนะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ชาวราศีมีน พลังงานของคุณเป็นอย่างไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนคะ ห้าไม้เท้า คุณยอมแพ้ไม่ได้หรอก คุณต้องสู้ The Devil คุณต้องลุยหนึ่งไม้เท้า คุณมาไกลมาก และเชื่อว่านี่คือสิ่งที่คุณกำลัง แข่งขันกับตัวเอง คุณกำลังอาจจะ ขัดแย้งกับตัวเองอยู่ก็ได้ ไม่ได้ ฉันต้องทำให้ได้ ฉันต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ ฉันต้อง ใจเย็นๆให้ได้ ฉันต้องควบคุมตัวเองให้ได้ เพราะคุณรู้ว่าคุณสู้กับอะไร คุณรู้ว่าคุณกำลังเผชิญกับอะไร คุณต้องรู้ การแข่งขันที่ดีที่สุดคือการแข่งขันเอาชนะอารมณ์ แล้วก็ความคิดความรู้สึกของคุณ เพราะคุณกำลังเติบโต เพราะคุณกำลังเผชิญกับความสำเร็จ เพราะคุณกำลังเผชิญกับความเสี่ยง เพราะคุณกำลังเผชิญกับเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณในอนาคตที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น The Devil เรื่องใหญ่มาก เพราะคุณกำลังเสพติดอะไรบางอย่าง เสพติดกับความสำเร็จของคุณ คุณกำลังสู้กับงานอยู่ หนึ่งไม้เท้า สู้กับงาน ตื่นเต้นกับงาน มี passion กับงาน จุดไฟในตัวเอง คุณหรือว่าคุณกำลังหมดไฟอะไรบางอย่าง คุณต้องจุดไฟในตัวเองขึ้นมา หรือคุณกำลังที่จะอยู่ในห้วงเวลา กับสิ่งลบๆอะไรก็ตาม ดึงตัวเองขึ้นมา ตื่นรู้ ว่าคุณจะต้องทำอะไร ตื่นรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติ ตื่นรู้ว่าอะไรบางอย่างมันเข้ามาทำหลอกล่อเราได้เสมอ ตื่นรู้กับตัวเอง เดิน ตาม passion ของคุณ หา passion ของคุณ ถ้าคุณกำลังหมดไฟในการทำงาน ถ้าอะไรบางอย่างกำลังดึงคุณไป สู่สิ่งลบๆ มีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอ เพราะคุณ กำลังใช้ชีวิตด้วยหลักการและก็ความเป็นจริงอยู่ ไม่มีอะไรมาทำร้ายคุณได้ ขอให้คุณดึงสติตัวคุณเองกลับมาคุณรู้ไหมว่าคุณถูกกระตุ้นการเปลี่ยนแปลง ถูกกระตุ้นพลังงานบวกมากๆ นี่คือ นี่คือการ motivate ตัวเอง การดึงพลังตัวเองขึ้นมา คุณกำลังมีงานใหม่เข้ามา คุณกำลังถูกผลักดันไปสู่สิ่งใหม่ๆ คุณกำลังตื่นรู้พลังงานในตัวเอง ว่าจริงๆแล้วคุณจะต้องทำอะไร ความฝันของคุณคืออะไร passion ของคุณคืออะไร ความหลงใหลของคุณคืออะไร ความชอบของคุณคืออะไร ความสนุกสนานในชีวิตของคุณคืออะไร เพราะคุณเป็นได้มากกว่านั้น ชาวราศีมีน คุณน่ารักมาก คุณรู้ตัวว่าคุณต้องการดึงพลังที่ดีขึ้นมาหาตัวเอง คุณรู้ว่าคุณจะต้องออกไปจากจุดที่แย่ๆให้ได้ และคุณเชื่อมั่นในตัวเอง และคุณได้ออกมาแล้วในสิ่งนั้น เพราะคุณกำลังรู้สึกว่า ฉันหลับตาลง ฉันก็จะมองไม่เห็นอะไรบางอย่าง แต่ฉันเชื่อมั่นใน แต่ฉันเห็นตัวเอง คุณเห็นตัวเอง คุณเห็นอารมณ์ คุณเห็นความคิด คุณเห็นความรู้สึกของตัวเอง คุณเก่งมาก คุณมาไกลมากแล้วคุณเก่งมากชาวราศีมีน นับหนึ่งให้ถึงพัน หนึ่งไม้เท้าสำหรับนี้เป็นหนึ่งไม้เท้าที่ฟูมาก มันคือ passion มันคือสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ สิ่งที่คุณมีแรงบันดาลใจพลังใจของตัวคุณเอง ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ การต่อยอดหรือว่าความเข้าใจอะไรบางอย่างในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้กับตัวเอง เรียนรู้กับอารมณ์ความคิด มีสติในตัวเองตลอดเวลา มันทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นจุดที่เป็นแรงดึงดูดมากๆ และมันทำให้คุณรู้สึกว่าน่าหลงไหล น่าค้นหามากๆ เวลาที่คุณเป็นตัวตนของตัวเอง ที่คุณไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง ที่คุณไม่หลุดโฟกัสอะไรบางอย่างไป ว้าว ชาวราศีมีน คือมันเป็นพลังที่แบบว่าร้อนแรงมากๆ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะโฟกัส หรือว่าอยู่ที่คุณจะดึงอะไรเข้ามาหาคุณในตอนนี้เวลานี้ ชาวราศีมีนอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก The Moon ไพ่ Major Arcana ออกมา 4 ใบ 3 ใบแล้วนะคะ ไม่ธรรมดาและไม่คาดคิดว่าสิ่งที่คุณกำลังได้เจอต่อไปนี้ คือความสำเร็จ คือความโสด โสดแบบไม่ได้อวยตัวเอง โสดแบบมีอิสรภาพ โสดแบบมีความสำเร็จ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลย เรียกได้ว่าเพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้น คือคุณไม่ต้องการอะไรที่มันเป็นอะไรที่ชั่วคราว มันเป็นอะไรที่มามาแล้วไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรัก คุณต้องการอิสรภาพ คุณต้องการความมั่นคง ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จแบบอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งในชีวิตของคุณ 10 ถ้วย คุณต้องการมากกว่านั้น คุณกำลังถูกปลดปล่อยอิสรภาพของคุณ คุณพยายามมามากแล้ว นี่คือ 6 ไม้เท้า แล้วก็ The Wheel of Fortune คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้รับความสำเร็จ เพราะคุณรู้ว่าคุณทั้งเหนื่อย ทั้งล้า ทั้งท้อ เพราะคุณสู้กับตัวเอง สู้กับอารมณ์ เห็นไหมคะ อารมณ์ความคิดความรู้สึกของคุณ คุณดิ่งลงไปที่ลึกมากๆ เพราะคุณรู้ว่าคุณต้องการที่จะออกมาสู่ความสำเร็จ ออกมาสู่ชัยชนะของคุณ timing นี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการอะไรในชีวิต คุณกำลังเรียกร้องอะไร เต็มที่เลย เพราะโชคชะตากำลังนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จของชีวิต ตำแหน่งหน้าที่การงาน ไม่ใช่ความสำเร็จธรรมดา แต่คืออิสรภาพอันสูงส่งมากๆที่คุณต้องการ คุณต้องการยกระดับของตัวเอง ให้ออกจากอะไรที่มันเป็นสิ่งลบๆ ให้ออกไปจากอะไรที่ติดอะไรเดิมๆ หรือว่ามาทำลายพลังงานดีๆของคุณ มาทำลายความดีของคุณ คุณต้องการเชิดชูตัวเองไปสู่ความสำเร็จและชัยชนะที่มีเกียรติและงดงามมากๆ คุณจะตัดสินใจอย่างไร The Wheel of Fortune คุณอยู่เหนือโชคชะตาของ คุณอยู่เหนือโชคชะตา ตัวตนของตัวคุณเอง มีความสามารถมีความเก่งมาก บางอย่างที่คุณต้องฝืน ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าโชคชะตาพาคุณล่องลอยไป แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งโชคชะตาพาคุณไปสู่สิ่งที่แบบสิ่งลบๆ คุณจะปล่อยให้โชคชะตาดึงคุณไปแบบนั้นไม่ได้ คุณจะต้องดึงพลังของตัวเองขึ้นมาให้อยู่เหนือโชคชะตา แต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่โชคชะตา timing ที่ fulfill มากๆ คุณจะมีแรงขับเคลื่อนที่มีพลังมากๆ และนำพาให้คุณได้ไปสู่ความสำเร็จ เพราะคุณเป็นพลังงานแห่งน้ำชาวราศีมีน คุณรู้ว่าเวลาไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณดิ่ง หรือว่าคุณรู้สึกไปอะไรมาสิ่งลบๆก็ตาม คุณดึงพลังของคุณขึ้นมาให้อยู่เหนือโชคชะตา สิ่งนั้นจะเป็นแรงผลักดันให้คุณมากๆเลย และคือความสำเร็จคืองานและเงินที่เติบโตมากๆ คุณมีความงดงามในตัวเองมาก คุณมีความสามารถในตัวคุณเองมากเลย งานเงินความสำเร็จชีวิตโสดที่มีคุณค่ามากๆ ได้พบเจอสิ่งที่ตามหา ได้เจอคู่ชีวิตของคุณ ได้เจอความรักของคุณ คุณอาจจะประสบความสำเร็จก่อนที่จะพบเจอความรัก หรือความสำเร็จของคุณมาพร้อมกับความรักแล้วก็คนรักนั่นเองนะ นี่คือ9ถ้วยแล้วก็10ถ้วย และนี่คืออัศวินดาบ ได้มาซึ่งความพยายาม ความพยายาม การล้มเหลวต่างๆนานามากมายทำให้คุณได้เข้มแข็งแข็งแกร่ง แล้วก็คุณค่าในตัวเองของคุณ 6 ไม้เท้าที่คุณได้ยืนอยู่บนนี้ สร้างคุณค่าในความรักครั้งใหม่เข้ามาให้คุณได้ เติมเต็มชีวิตสิ่งที่ขาดหายไป คำว่าครอบครัวจริงๆ คำว่าสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันจริงๆ คำว่าประสบความสำเร็จด้วยกันจริงๆ คุณกำลังเจอใครที่เขาแสนดีดูดีมีเสน่ห์และทุ่มเทเพื่อคุณมากๆ เพราะคุณโฟกัสกับสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่ใช่สำหรับคุณ คุณกำลังเรียนรู้ ว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่ของคุณ คือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข คือใน step ก่อนหน้านี้ในชีวิตคุณอาจจะเรียนรู้อะไรสิ่งที่คุณชอบ หรืออะไรสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข แต่ในช่วงนี้อาจจะเป็นบางอย่างที่คุณอาจจะ กำลังเรียนรู้กับสิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าหลงใหลมี passion และ เรียนรู้กับสิ่งที่ใช่ในชีวิต สิ่งที่มีคุณค่าในชีวิต คุณกำลังเรียนรู้ไปถึงจุดนั้น งดงามมากๆ เห็นไหมคะ เพราะคุณกำลังสู้กับชีวิต ดื่มด่ำกับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต แล้วก็ดื่มด่ำกับความสำเร็จ success ในชีวิตไปจนถึงบั้นปลายชีวิตด้วย คุณไม่ต้องการอะไรที่มันลึกลับซับซ้อน คุณต้องการอิสรภาพแห่งความสุขของตัวเอง คุณต้องการความรักที่ดีกว่า คุณต้องการชีวิตที่งดงาม เพราะคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองมาก คุณรู้ว่าคุณจะออกไปจากอะไรเก่าๆเดิมๆ เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ งานใหม่ เงินใหม่ ความรักครั้งใหม่ การเฉลิมฉลอง งานแต่ง งานเวดดิ้ง แล้วก็โอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะได้ ไปเฉลิมฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเร็วๆนี้นะคะ หรือคุณอาจจะได้ พบเจอนัดเดท กับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือ The Star แล้วก็ The High Priestess เพราะ คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณมีความหวัง คุณมีความสุข คุณมีแรงศรัทธาในตัวเอง เพราะคุณต้องการสิ่งที่ดีกว่า คุณไม่ต้องการใครที่มาทำให้คุณเจ็บปวดและเสียใจ คุณกำลังสร้างความสุขของคุณให้ไปสู่ The Empress คุณกำลังเติบโตไปสู่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดินี ผู้ยิ่งใหญ่มาก ผู้ซึ่งเป็นผู้สร้าง ผู้มีความสุขในตัวเอง ผู้ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองอย่างแท้จริง คุณค่าและก็ความงดงาม คุณไม่อยากร้องไห้ คุณไม่อยากเจ็บปวด คุณกำลังขอพรอยู่ คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณเชื่อในความดีงามของคุณ คุณตัดสินใจได้ว่าคุณจะเดินทาง หรือคุณจะเลือกเส้นทางไหนของชีวิต ว้าว เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้ขอ หรือคุณกำลังเรียกร้องในสิ่งสิ่งนั้นอย่างงดงามมาก นี่คือความมั่งคั่งความสำเร็จครั้งใหญ่มากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ งานเงินความรักบ้าน เห็นไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์สุขภาพร่างกายทุกอย่างกำลังที่จะแบบ คือความสุขและความจริงความฝันที่คุณรอกำลังจะเป็นจริงทุกคน งดงามมาก จักรพรรดิ The Emperor แล้วก็ The Empress ขึ้นคู่กันเห็นไหมคะ คุณจะได้สิ่งนี้ และคุณจะได้จริงๆ ขอคำตอบของชาวราศีมีน You already คุณพร้อมแล้ว Don't stop อย่าหยุดลุยต่อค่ะ เปิดโอกาสให้กับตัวคุณเอง Opportunity เงินทองไหลมาเทมา ชีวิตของคุณกำลังเจริญรุ่งเรืองชาวราศีมีน พบเจอคนรักคู่ชีวิตที่บุญบารมีคู่กัน คุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ